ครับยกทัพทอล์กเช้าวันนี้คุยกันเรื่องใหญ่ t อล์ก f the ดอะ n ทจริงๆนะครับเรื่องของการผ่าตัดศัลยกรรมใบหน้าหรือที่ในศัพท์เทคนิคเขาเรียกกันว่าเฟ c ออ f นะฮะหลายคนก็เลยบอกว่าโอ้โหมันกระชากความหล่อความหนุ่มจาก60ลงมา30-35จริงๆเหรอแล้วมันมีผลข้างเคียงอะไรไหม และวันนี้เราจะคุยกันนะครับกับท่านนายกสมาคมศัลยกรรมและเวชศาสตร์เพื่อการเสริมสวยแห่งประเทศไทยท่านนายแพทย์ธนวัฒน์ติมาอยู่กับเราที่นี่ครับสวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดีครับครับกรณีของคุณสุรชัยสวัสดิ์เจริญครับหกสิบกว่าแล้วเนี่ยครับไปทำเฟซออฟหลายคนบอกว่าคํานี้มันไม่ใช่เฟซออฟมันไม่ใช่การผ่าตัดศิลยกรรมคุณหมอช่วยอธิบายเฟซออฟหน่อยฮะครับอันนี้เกิดความสับสนนะครับหลังจากที่คํานี้ออกไปนะครับมันก็ ก็ที่กระแสนะครับผมว่าเป็นแพนิคขึ้นเลยนะฮะสังคมคนไข้เดินเข้ามาจะทำเฟสออฟนะฮะจริงๆริงวเฟสออฟเนี่ยก็หมายความว่าเปลี่ยนหน้าเลยนะ,ะับเปลี่ยนหน้าจากคนหนึ่งเป็นอีกคนหนึ่งนะซึ่งในต่างประเทศก็มีทำนะฮะในต่างประเทศมีทําแต่เป็นการทำาจากการที่เจออุบัติเหตุนะฮะหรือว่าเป็นโรคนะฮะแล้วเขาย้ายใบหน้าของอีกคนหนึ่งนะฮะมาใส่เข้าไปที่ เหมือนกับหนังเรื่อง Fest off เฟสออฟเมื่อปี1999อะไรนะ<ช>ที่จ,จ,จอร์นเป็นเล่นนะฮะทีนี้ของเราเนี่ยนะฮะจากอายุที่มากขึ้นนะเราก็มีการทำเหมือนกันนเป็นการที่ใช้การผ่าตัดเข้าไปช่วยแต่<ช>คำว่าเฟสอ f ฟเนี่ยผมคิดว่ามันใช้ไม่ถูกนะฮะมันใช้ไม่ถูกมันก็จะเป็นลักษณะเป็น คนที่มีอายุมากก็เรียกว่าเอจิ้งเฟสนะฮะเอจิ้งเฟสเนี่ยมันมันมีปรากฏการณ์อะไรเกิดขึ้นบ<ช>้างนะก็มีหย่อนคล้อยนะฮะห,หน้า,นารอบหน้ากรอบหน้าเนี่ยจากหน้าที่เรียวมันก็จะกลายเป็นหน้าสี่เหลี่ยมทุกคนลองไปดูสิครับรจากหน้าที่เป็นรูปวีนะ,ะต่อไปก็มาเป็นรูปสแควร์เพราะเพราะเพราะอะไรเพราะแรงดึงดูดของโลกมันดึงลงมาเขาบอกว่าแรงโน้มถ่วงถูกต้องครับดึงลงมาแต่ก็ดึงลงแน่น นี่อีกพอ60ก็เป็นเป็นสแควร์แล้วนะครับเป็นสแควร์นะครับอาจจะสแควร์บางคนสี่เหลี่ยมพื้นผ้าสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วแต่รูปโครงโครงหน้านะครับแต่มันก็จะห้อยลงมาในแนวขนานลงมากรณีของคุณสุรชัยที่ไปทันเนี่ยแล้วใช้คำว่าเฟซออฟเห็นบอกว่าทางสมาคมเองถูกแอบอ้างชื่อด้วยใช่ไหมครับทางคุณหมออีกท่านหนึ่งครับเอ่อคืออย่างที่ที่เรียนนะครับว่าการใช้คําที่ไม่ถูกต้องโดย บุคลากรที่ไม่ใช่แพทย์แล้วไปอ้างว่าเป็นผู้ชำนาญการด้านความงามอันดับหนึ่งของประเทศซึ่งผมก็ไม่ทราบว่าใครเป็นคนแต่งตั้งนะฮะก็ยิ่งทำให้ประชาชนเกิดความเป็นชินำใช่ความเข้าใจผิดว่าเป็นท่านเป็นผู้ชำชาญเชี่ยวชาญในด้านความงามอันดับหนึ่งของประเทศเลยนะกะอนนี้เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเราจะต้องออกมาปกป้อง คว,วามเป็นแพทย์นะซึ่ง,งเป็นคนที่มาชี้นาแนะนําหรือให้ข้อมูลหรือว่าเป็นการตรวจรักษาวินิจััยแทนเรานะซึ่งอันนั้นเป็นเทคนิคนะฮะผมถามจริงๆเราสามารถทําให้เราหนุ่มขึ้นดูสาวขึ้นแบบกรณีของคุณสุรช,ชัยครับทำได้ไหมถามว่าในในในด้านเทคนิคในปัจจุบันประเทศไทยเราก็สามารถทําได้นะครับห,หมอที่ทําด้านศัลยกรรม ความงามแลมหรือแม้สมาอตากรรมตกแต่งอะไรต่างๆซึ่งท่านก็ทําอยู่ครับก็ไม่ได้เป็นเรื่องแปลกประหลาดอะไรนะครับแต่หมายความว่าอย่างในกรณีของท่านที่เป็นดาราเนี่ยท่านอาจจะมีเวลาน้อยนะครับท่านก็เข้าไปทําทีเดียวยกเซ็จมันก็แลดูเป็นมากถูกไหมแต่ถ้าคนทั่วๆไปเราจะพักสักสองเดือนเดือนหนึ่งคงจะลําบากถูกไหมครับด้วยภารกิจหน้าที่ด้วยเงินทองด้วยนะครับ เพราะเขาก็อาจจะค,อคออ่อยๆทาไปนะพอมีอายุมากอาจจะเริ่มต้นที่ไหนก่อนครับหนังตาคิ้วตกหนังตาตกถูกไหมจมูกห้อ,อ,อยย,อยอ้อยมุมปากห้อยลงมามองดูก็เศร้าคางที่เคยเป็นรูปตั้งออกมามีมิติมันก็กลายเป็นคางยาวนะครับนะจึงนั้นเขาก็ค่อยๆเก็บแต่ถ้าคนคนหนึ่งมีความพร้อมทุกๆอย่างหรือมีเวลาพออาจจะเข้าไปทีเดียวหนึ่งเดือน ออกมาก็เชีงได้ผู้ชายที่เป็นสัญลักษณ์ของอายุมากก็สีสาล้านถูกไหมครับนะก็อาจจะไปปลูกผมก็เนะพระเาะฉะนั้นในกระบวนการของการการชลอวัยนี่นะครับ,รบก็ประกอบด้วยการดึงหน้าดึงหน้าเดี๋ยวนี้อาจจะใช้แผ่เล็กนะฮะซึ่งผ่านทางกล้องอันนี้เราก็ทํากันเป็นการยกคิ้วนะฮะขึ้นมาทั้งหมด ตัดไอ้กล้ามเนื้อบริเวณที่หัวคิ้วซึ่งที่บอกว่าเป็นถา,าวรใช่ครับเมื่อตัดกล้ามเนื้อไปแล้วการที่เราต้องฉีดโบท็อก่อยๆเราก็ไม่ต้องฉีดมันก็ตัดทําให้กล้ามเนื้อ,อไม่ขมวดเข้ามาก็จะเห็นภาพแต่กรณีของของของนักร้องท่านนี้เนี่ยคุณสุชัยเนี่ยคืออย่าเรียกว่าเฟซออฟเด็ดขาดเพราะมีการแอบอ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นบอกว่ามีการจะแจ้งความเอาผิดกับดรเซปิงเป็นเจ้าของโครงการเฟซออฟที่ใช้ชื่อนี้ซึ่งมันผิดตั้งแต่ต้นอยู่แล้วตอนนี้ความคืบหน้าในส่วนนี้ ก็ไอ้การที่จะไปเอาผิดของท่านเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่กับหน่วยงานของทางราชการนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับในการดูว่าอันนี้เป็นการให้ข้อมูลในลักษณะของการหลอกลวงประชาชนหรือไม่หรือให้ข้อมูลที่ผิดหรือไม่หรือให้ข้อมูลเพื่อประโยชน์ส่วนตัวหรือไม่นั่นก็เป็นหน้าที่ผมคงไม่มีหน้าที่ไปไปนำสรุปอย่างนี้นะครับแต่แต่กรณีที่มันเกิดขึ้นถามว่าตัว ตัวเจ้าของที่ใช้ด็อกเอรเซปิกพูดง่ายก็คือท่านก็รู้อยู่แล้วนี่ฮะว่าอะไรคือเฟสออฟอะไรครือผ่าตัดศัลยกรรมตกแต่งทําไมาถึงใช้คําว่าเฟสออฟผมว่าท่านจะรู้หรือเปล่าเพราะท่านไม่ได้เป็นแพทย์ถูกไหมครับนั่นไงท่านไม่ได้เป็นแพทย์แต่เป็นอาจจะเป็นท่านมีความชํานาญในการขายหรือในการทําตลาดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคนที่ทําการตลาดกับคนที่ทําการขายเนี่ยนะก็คงมีความรู้ลึกซึ้ง ไม่เหมือนแพทย์นะครับเพราะฉะนั้นการใช้คำเราจะบอกว่าเขาผิดเปล่าเขาอาจจะไม่รู้เลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะไปว,ว่าเขาผิดคือต้องบอกว่าไม่รู้ดีกว่าครับตับนที่ทางสมาคมมีการตรวจสอบอะไรกับทางทางดรเซปิงไหมไปเจออะไรที่มันรู้สึกเป็นผิดปกติไหมในการที่ออกมาทําแผนการตลาดแบบนี้ครับในผมก็เดิมก็ไม่ได้ติดตามนะครับแต่พอมีคนไข้เข้ามาหรือว่ามีแพทย์โทรมาถามเข้าเนี่ย เราก็เลยต้องกลับไปดูว่าคนนี้เป็นใช่หมอจริงไหมเราก็เข้าไปเช็คที่สมาชิกเรานะในแพทยสภาก็ปรากฏว่ามีมีชื่อนี้นะครับไม่มีชื่อนี้ไม่มีเลยไม่มีชื่อนี้ครับครับแต่มีสารประกอบการก็ไม่ทราบว่าพอลิงก์เข้าไปมันก็จะเป็นเว็บไซต์ส่วนตัวของท่านนะครับนะครับแต่ท่านจะมีสารประกอบการหรือเปล่านี่เรนจงว่าเราไม่ได้เข้าไปสนทนาน่มีโอกาสพูดคุยกับกับคุณสุรชัยสมมาเลน์ไหม ไม่ครับเพราะว่านั่นเป็นเป็นสิทธิธส่วนตัวของคนไข้นะครับ <c oughs> คือเราก็คงไม่ไม่เข้าไปยุ่งท่านนะครับ <c oughs> ท่านมีสิทธิที่จะทําหรือท่านมีสิทธิที่จะออกมาให้ข้อมูลเพราะาท่านเป็นคนของประชาชน <c oughs> นะครับประชาชนก็หวงแต่ถ้าถามมุมมุมของคุณหมอนะครับ <c oughs> มองดูแลเนี่ยนะที่ที่ดูแลเรื่องศัลยกรรมอยู่แล้วเนี่ยพอมองดูแล้วผลจากการทาของของคุณสุรชัยเองมันโอเคไหมก็โอเคครับอย่างที่ผมเรียนนะครับคุณสุรชัยก็ต้องประกอบด้วย หัตการดังนี้นะครับหนึง <c oughs> ดึงหน้านะครับอาจจะใช้กล้องหรือ,อไม่ใช้กล้อง <c oughs> ก,ก,ก็เป็นเทคนิคของคุณหมอนะครับ <c oughs> อันที่สองทำหนังตาที่หย,ย,ย่อนคล้อยนะครับ <c oughs> อันที่สามกรามใหญ่ก็อาจจะมีการฉีดบท็อกนะฮะ <c oughs> หรือเข้าไปนะครับแล้วก็ศรีรษะที่ท่านาล้านนะฮะก็อาจจะบวกผมเข้าไปแค่นี้ก็แลดูดีขึ้นแล้วผิวหน้าที่แลดูกร้านจากอายุนะครับอิลสติกมัน หายไปนะอคอลลาเจนลดลงอ,อันนั้นใช้เวลาในนั้นก็อาจจะกระตุ้นด้วยเลเซอร์หรือใช้ฉีดเซลล์เข้าไปที่หน้าอันนั้นก็ทําให้แลดูดีขึ้นนะครับรับรองได้ใช้เวลาประมาณหนึ่งถึเดือนนะคนหายเข้าไก่ออกมาก็ต้องหนุ่มแต่จะถามว่าหนุ่มถึง30ปีไหมน,นะครับ<ะ>ผมว่าคนอายุเลขสามกับเลข6โครงสร้างต่างๆก็แตกต่างกันนะครับงงก็ต่างกันถูกต้องครับแต่าาการกรเสริมกําลังใจใช่ไหมรับ สิบสิบห้าปีนี่ยังพอเป็นไปได้นะครับอันนี้สามสิบไม่น่าจะไม่น่าจะใช่ถูกต้องครับมันมันอะไรที่มันนะครับนะครับให้คุณหมอฝากทิ้งท้ายหน่อยสําหรับคุณผู้ชมที่ดูอยู่แล้วก็กาลังมองถึงถึงข้อเท็จจริงต่างๆที่ออกไปในสื่อตอนนี้ทั้งเฟซอัพทั้งศิลปกรรมตกแต่งท้ายสุดถ้าจะต้องไปทาจริงๆต้องคํานึงถึงอะไรเป็นเป็นอย่างแรกอ๋อก็คํานึงถึงอันที่หนึ่งก็คือคํานึงถึงความจําเป็นของตัวเองครับ อันที่2ก็คํานึงถึงกระเป๋าตัวเองอันที่2กัที่สุดใช่ครับอันที่3ก็ต้องคํานึงถึงแพทย์ที่ไปทำนะครับครับครับแล้วฮะคุณผชมครับเป็นข้อคิดดีๆนะครับจากทางสมาคมศัลยกรรมและเวชศาสตร์เพื่อการเสริมสวยแห่งประเทศไทยขอบคุณคุณหมอธนวัฒน์โชติมาครับครับขอบคุณครับ